เจาะท่านี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้องอบัสคูส่สุขคนเนาะที่เข้ามาหาก z o o อกันอยู่ตลาดพี่น้องมาในเมืองมาเนี่ยเขามาในเมืองตลาดปักซองเมืองสองคนอนแครงสวัสด์นักเขตนี่เลยรถไฟฟ้าที่สองเซาเป็นอยากได้ ไปเงินพร้อมจสิพาพ่นมาซื้อพ oh! ี่น้องเลยรถไฟฟ้าหนโหแบบซื้อหัได้บ้บอกพี่น้องก่อนมอยังมา นอ่องปูคนพิการอะไรแม่แม่คนเกา่าคนเดิมมาแหละเป็นไอ้มาซือกำเพิดน้ำกำเพิดไทยสามพูจะเป็นเสือผู้นอนองแบบนุ่มแน่นนะไฮนอคคนพิการชนะื่อมันนะบุญมีเนาะน้องน้องบุญมีผู้หญิงผู้หญิงแล้วจะซื้อหนะันได้วะเนีซื้อหันใดไปไปซื้อก่อน จากแม่น้อยเพิ่นก็ซอยฝากมาทางเฮา2เทื่อแหลเนาะ2เทื่อนี้ซอยประจํานี้แม่นเเนี้เพิ่นฝากมา2เทื่อมาซอยเฮาได้ที่เฮาซื้อน่ะอันนี้บ่ ส่เด็กน้อยม่ได้ไม่สรางใครหลุดเดียวใส่เงินใส่เงิน

เขาไปเอาเขาไปรนนัใจเงียบเยเงียงีเงียบเียบเงียบียขเงียบเงีเขายบเียบเงียเงียบเงียบเงียบเงียตเงีงสยบเงงียงียบงียบีบเงี้เีบเงงช่บเงีบเงียยบเงียยบเียเตุยนะมีียีียีบยงเบ่ยงเเงีีี ก็อย่างนีน่อยู่บนมานอกอย่างน่าอย่น้แบบเท็กๆดีก่อุ้งเด็กหน่อยคือใส่ะใส่เก็ดอัไนด้ได้มาใหม่ดิลาบบูนี่เขาอะไรงามทำเท่มาถะเราขะใส่ได้เราเกิดวันไนมึงทำ

ชิเาลวกมน่นอีไม่น้อก็มีด้ลายสีนะอันนี้ขององพนพิการเป็นอยากหายเป็นได้ใส่คือมูเนี่ยเพิ่นสิพิการแต่ว่าเป็นการยากหาใส่เนาะใส่พอใส่ก็หายเพิ่นทลเป็นกระิดีใจ ว่าอันกระเตียงก็ได้ดีอืมเดี๋ยวมีจมีคอยแทนเด้เยรมันยาวอืมเป็นเห็คอยเลยพี่สีแดงกัง่ายเลยตอไปเด้อแดงพาไปเนไไขาเีด้ดูเด้ออยากนไี้่งเยอะมา

เดินมีคะเดินมนี้เมีพันหนึ่งพันนึ่งี่เป็นเงินกัาะวตัวนี้เป็นเงินกัละเงินธรรมดากับ่หาลองใหม่เธอเอาเศษธรรมดาตัวีในลาบูบูนะมาดูเศษอะไอยางเงีหน่อแบบแบบที่ห้องนี้ก็เลยบสผูชาหร ที่สนใจอะกดูนตนี้มันจะหาไม่แน่อุ้ยต้นนี้มากด้หมต้นนี้ยังจะเเีนงจงไงนาะี่สกจเเปียนสจีอะไรต้นหาอร่อยที่ดืกลัวพระว่าอันนี้เป็นเนธรรมดาอันนี้เป็นอิตาลีอยนนี้นธรรมดาไอ้พลิดเพันหนึ่งกัไอ้พันลอันนี้อืมตนนี้อิเลี่ยนนะไม่ได้การี่ะนะมันชิมแบบไล้พิเศษนี่ ยังสิตาหาันได้อืมเอาใม่ไอัน้นี่นเนาะาได้บ่้อาตัวนี้นอยานน้อยแล้วเราจะเปลี่ยนให้เนถ้าเป็นใหญ่ตัวนี้เนี่ย้าจะเปลี่ยนเเซอีกยางมนามีโทอ พวกยังหน่อนกับจเหอันมีมีแนเลยอุๆก่อนเสรยี่นันแนจอกอเียกำลังใส่กระเป๋าตกลงเรียบร้อยนะได้แล้วของน้องคนพิการนะเศรละพันแต่ว่ามันถือ

5. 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 5 เ <c oughs> <c oughs> กองแคร์ต่ว่าดุโคมากไสต่อไปไห,นไหน่อยรอยเขาลองตลาดวันนี้ <c oughs> เลือถือซื้อเป็นเพลทกับเป็นเสือนอนเนาะเสือที่ลองวว <c oughs> เอวะยำนาอ่อนด้วย ท้าไปสิ่อน่ะเออบ่มีน่ามาหาจ้บบ่มีโออจัดของแน่นอะลีฮับอกกันไม่ได้บุดว่าเรามียังโอ้ยเงียบขักวันยังบุญน่บุญเก็บเขาบานเฮาเน่ะบุญกล้องเขาดอก หันไายเสือผาขอมีดอกช่หน <IN> ีส <c inhos> <athletes> ือใช่หนเือโอ้ชนชนกลางตลาดตรงเขาตรงตลาดด้ไหมตลาดนีบ่มีเนอะตลาดชนเอาได้มาก่ามั้ ที่น้องเลยตลาดสดใส่แล้ว

มันมีเป็นมือวันอาทิตย์เนาะคนสิเหล่าลายนะเพราะว่า 加油！

เอองานเรหาพันกีน่ซื้อสิบพันก็โอเคล้มีการล่ำเกิด

น้อยสั่งอยากกินมักสมมีด้วยค่ะคือเอาซื้อเอาเมื่อลายบ่ได้มื้อนี้เนาะเพราะว่าเฮาต้องมีคือหลายอย่างเพิดก3ห่อแล พุทธา กลางๆบ่งเอสรื่อยๆไปอีกไหจเสบุตรทงบ่ chắc khoang hạn là phải sao ôi ơi ơi ờm chiêu ăn cá bơn đấy để đỉnh phải เอาเร้าพันหนึ่งกินหมูบิดพกดีใะเา้าไหะอ,อจะค้องหานเดีนไปใส่ย้องา,อาไปเน่นที่ไหละ <c oughs> ่ะอวดอ้าไวไพเรลายเกข่าหววูงูเขาก็ และบุญองเขานี่นรูเพสามออมรเสาเองได้มันนี่เสร็จให้ได้ดีตอน มาเห็นอยู่านนี่พี่น้องน่าสนใจอยู่ฉาน้ดมบ้างดิรูจัสาว้ามากักได้ได้ักได้แ่ออมันน่งารีแ่มันนุ่ไมันมีมีดมใจได้บ้ uối <laughs> thì phun nhám lồn này bắt cúm ử cúm ử nó nhạt dữ Ừ <laughs> thứ đó, phớt hết 2 tháng nữa Nó yeah, cái ở vợ. Nó nó mình bao nó Bao này bảo nè

nè, A thong nói mật sĩ nàng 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 thông nàng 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 thôi nè, nàng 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 nè, nàng là, à X X thang nã nó giữ là bộ thường rồi đấy không bộ thường chị <laughs> kinh nghe thôi cân ạ xàm ăn xàm tôi nhau khóa tôi bụng là mình cật sai thang nào lột bộ đại nó tôi kết khuyên thuần tài จะเาเมื่อจังได้ละบาดนี่มีแต่แม่อยากได้่า่ะอันนี้สิเป็นข้องเฮ้าอันนี้เดี๋ยวไปเบ่งน้ำกันแฮมเพิร์เสามถุงเอาใครแต่บปแดดนอกเมื่อีง เดินทางต่อพี่น้องขอบคุณไลไลเดอร์ขอบคุณแม่น้อยเนาะอพอกันฉิบหนาพี่น้องเดินทางก่อนบัดนี้เดินทางไปส่งพอกันอยู่ส่งบ่าวดาวเดอร์ดบนี้พี่น้อง